สวัสดีค่ะ วันนี้เฟิร์นพามาที่โครงการ Ideo Rama9-Asoke คอนโดใหม่พร้อมอยู่จาก Ananda กันนะคะ อยู่ใกล้รถไฟฟ้า MRT สถานีพระราม 9 เพียง 450 เมตรเท่านั้นค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในบริเวณล็อบบี้แล้วนะคะ จะสังเกตว่าโครงการเน้นใช้สีสันสดใสค่ะ คอนเซปต์ของเขาก็คือ Live Work Play นั่นเอง Live นั่นก็คือเป็นคอนโดที่ตอบโจทย์ทุกช่วงอายุเลยนะคะ ส่วน Work ก็คือตอบโจทย์คนทำงานในเมือง เพราะโครงการเราตั้งอยู่ในย่าน New CBD รายล้อมไปด้วย Building Office ต่างๆ ค่ะ และยังมีพื้นที่ Co-working Space สำหรับ Work from Home ด้วยนะคะ Play นั่นก็คือมีจุด Playground มีบริเวณสันทนาการ มีจุดผ่อนคลายให้ลูกบ้านได้เลือกใช้ค่ะ แล้ววันนี้เฟิร์นจะพาขึ้นมาชมห้องตัวอย่างกันด้วยนะคะ ห้องตัวอย่างที่วันนี้เฟิร์นพาชมจะมีทั้งหมดด้วยกัน 4 ห้องนะคะ เริ่มจากห้องแรกเลย เป็นแบบสตูดิโอขนาดอยู่ที่ประมาณ 26 ตารางเมตรค่ะ เข้ามาภายในห้องนะคะ เราจะเจอกับฟังก์ชันการใช้งานบริเวณหน้าห้องก่อนค่ะ นั่นก็คือเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ที่โครงการ built-in มาให้แล้วค่ะ มีเตาไฟฟ้าที่ดูดควันติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ และห้องน้ำค่ะ ลูกค้าจะได้ห้องน้ำแบบนี้เลย ยกเว้นแค่ prop ตกแต่งชิ้นเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นนะคะ ซึ่งโครงการติดตั้งบานสไลด์กั้นโซนเปียกโซนแห้งมาให้แล้วค่ะ และก่อนเข้ามาในบริเวณพักอาศัยตรงนี้จะมีบานสไลด์กั้นให้แล้วอีก1ชั้นนะคะ เพื่อเพิ่มความเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นค่ะ และจะ built-in ตู้เสื้อผ้าไซส์ใหญ่ตามที่เห็นในคลิปนี้ไว้ให้แล้วนะคะ ฟังก์ชันห้องสตูดิโอเฟิร์นว่าเขาจัดมาดีนะ มีมุมให้ทำงานและสามารถมอง take view เมืองด้านนอกแบบนี้ได้อีกด้วยค่ะ ห้องถัดมาค่ะจะเป็น 1 ห้องนอนขนาด 31 ตารางเมตรนะคะสำหรับห้องไซส์นี้ก็จะแบ่งเป็นสัดส่วนมากขึ้นค่ะ แบ่งชัดเจนเลยห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องครัวนะคะ ซึ่งบริเวณห้องนั่งเล่นค่ะจะมี built-in ตู้เก็บรองเท้าด้านหน้าประตูมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และห้อง type นี้ห้องน้ำจะอยู่บริเวณห้องนั่งเล่นค่ะ เวลาที่เรามีแขกหรือมีเพื่อนมานะคะ ก็สามารถเข้าห้องน้ำจากทางห้องนั่งเล่นได้เลย ไม่ต้องเดินผ่านห้องนอนเราค่ะ ส่วนห้องครัวนะคะ ไซส์นี้ให้ครัวมาค่อนข้างกว้างเลย สามารถวางโต๊ะทานอาหารได้ 2 ที่นั่งในบริเวณห้องครัวนะคะ เป็นครัวปิด เพราะฉะนั้นเหมาะมากสำหรับ ลูกค้าท่านไหนที่ชอบทำอาหารนะคะ และอีกอย่างครัวอยู่ติดกับระเบียงด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะช่วยเปิดประตูระเบียงเพื่อระบายกลิ่นระบายควันนะคะ และเครื่องซักผ้าก็ตั้งอยู่บริเวณระเบียงค่ะ ในส่วนของห้องนอนเฟิร์นว่าเขาให้พื้นที่มากว้างเหมือนกันนะ จะสังเกตว่ามีพื้นที่บริเวณรอบเตียงเดินได้แบบสบายๆเลยค่ะ และก็ built-in ตู้เสื้อผ้ามาให้แล้วเหมือนกันนะคะสำหรับห้อง one bed 31 ตารางเมตร วิวจะหันไปทางฝั่งทิศตะวันตกค่ะ ก็จะเป็นแบบที่เห็นนี้เลยค่ะ ห้องถัดมาค่ะยังคงเป็น 1 ห้องนอนนะคะ แต่ว่าเป็นขนาด 34 ตารางเมตรค่ะ รูปแบบแปลนห้องจะแตกต่างกับ 31 ตารางเมตรนะคะ แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์พื้นฐานที่มีมาก็ยังคงให้เหมือนเดิมค่ะ เข้ามาเราจะเจอกับเคาน์เตอร์ครัวก่อนนะคะ ส่วนทางซ้ายมือจะมี built-in เป็นตู้เก็บรองเท้าให้เหมือนกับขนาด 31 ตารางเมตรเลยค่ะ ถัดเข้ามาถึงจะเป็นบริเวณของห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ห้องนอนค่ะ ไซส์นี้เฟิร์นคิดว่าเขาค่อนข้างที่จะเน้นพื้นที่ใช้สอยภายในห้องนอนเหมือนกันนะคะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้ walk-in closet ค่ะ เนื่องจากห้องน้ำจะเข้ามาอยู่ในบริเวณของห้องนอนแทน โครงการ built-in ตู้เสื้อผ้าให้เหมือนเดิมเหมือนทางซ้ายมือนะคะ และทางขวามือจริงๆ ห้องจริงเนี่ยจะเป็นพื้นที่ โล่งๆ อาจจะ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าไซส์ใหญ่อีกหนึ่งตู้ก็ได้ หรือจะ built-in เป็นโต๊ะเครื่องแป้งชั้นวางของเหมือนกับห้องตัวอย่างก็ลงตัวเหมือนกันค่ะ เครื่องซักผ้ายังคงวางอยู่บริเวณระเบียงเหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นวิวทางทิศตะวันออกค่ะ วิวจะโล่งมากเลย ถัดมาค่ะ ห้องนี้เป็น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำขนาด 52 ตารางเมตรนะคะ เป็นไซส์ 2 ห้องนอนเริ่มต้นของโครงการ Ideo Rama9-Asoke ค่ะ เป็นห้องไซส์ขนาดกำลังดีเลยนะคะ เข้ามาจะเจอกับเคาน์เตอร์ครัวที่เป็นแบบ L shape ค่ะ ถัดมาถึงจะเป็นบริเวณของห้องนั่งเล่นนะคะ ส่วนห้องนอนเขาแยกไว้ทางซ้ายมือกับทางขวามือค่ะ ห้องนี้เป็นห้อง Master Bedroom นะคะ สามารถวางเตียงไซส์ใหญ่ได้ค่ะ และยังเหลือพื้นที่ให้เดินรอบเตียงได้แบบสบายๆอีกด้วยนะคะ จะมีมุมเล็กๆให้เราได้วางโต๊ะทำงานหรือโต๊ะอ่านหนังสือและ take view ออกไปทางด้านนอกได้ด้วยค่ะ โครงการ built-in ตู้เสื้อผ้าให้ตามที่เห็นแบบนี้แล้วนะคะ แต่ว่าในส่วนของทางซ้ายมือที่เป็นในชุดโต๊ะเครื่องแป้ง อันนี้สามารถดีไซน์ตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้เลยค่ะ และมีห้องน้ำอยู่ในตัวแล้วนะคะ ห้องนอนที่ 2 นะคะ จะเป็นห้องนอนขนาดกระทัดรัดค่ะ ก็คือวางเตียงไซส์ขนาด 3 ฟุตถึง 3.5 ฟุตนะคะ และโครงการก็ยัง built-in ตู้เสื้อผ้ามาให้แล้วค่ะ สำหรับห้องไซส์นี้นะคะ โครงการดีไซน์ให้ระเบียงไปอยู่ในบริเวณของห้องนอนทั้ง 2 ห้องค่ะ บริเวณห้องนั่งเล่นจะไม่มีระเบียงนะคะ ห้องตัวอย่างห้องสุดท้ายที่เฟิร์นจะพามาชมนะคะ เป็น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำขนาด 90 ตารางเมตรค่ะ โครงการออกแบบแปลนของ 2 ห้องนอนมาได้ดีมากค่ะ เพราะว่าเป็นแปลนหน้ากว้างนะคะ เข้ามาห้องมันจะดูรู้สึกว่ากว้าง ดูโปร่งมากเลยค่ะ เข้ามาจะเจอกับโซนเคาน์เตอร์ครัวก่อนนะคะ ซึ่งโครงการ built-in เป็น L shape ให้แบบนี้เลย สามารถวางโต๊ะทานอาหารได้ถึง 4 ที่นั่งค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อกับบริเวณของห้องนั่งเล่นนั่นเองนะคะ เข้ามาในห้อง Master Bedroom นะคะ พื้นที่ห้องก็ยังกว้างขวางมากเลยค่ะ วางเตียงแล้วยังมีพื้นที่เหลือพอให้วางโซฟาเป็นจุดนั่งเล่นภายในห้องได้อีกด้วยนะคะ ด้วยความที่ 2 ห้องนอนเป็นห้องมุมค่ะ โครงการออกแบบให้เป็นกระจกเข้ามุม สามารถให้เราได้เทควิวเมืองแบบนี้ได้เลยค่ะ ภายในห้อง Master Bedroom นะคะ จะมีห้องน้ำในตัวอยู่แล้วค่ะ และโครงการก็ built-in ตู้เสื้อผ้ามาให้แบบนี้เลยนะคะ ขอพามาต่อที่ห้องนอนที่ 2 ค่ะ จะสังเกตว่าเป็นห้องนอนที่ 2 ที่พื้นที่กว้างมาก ยังคงวางเตียงไซส์ใหญ่ 5-6 ฟุตได้แบบสบายๆเลยนะคะ และยังมีพื้นที่พอที่จะสามารถ built-in โต๊ะทำงาน โต๊ะอ่านหนังสือเพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ เรียกว่าโครงการออกแบบมาให้เป็น Double Master Bedroom เลยก็ว่าได้นะคะ และก็ยัง built-in ตู้เสื้อผ้ามาให้เรียบร้อยแล้วอีกด้วยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ด้วยความที่ห้องมีพื้นที่กว้างมาก โครงการก็ยังออกแบบให้มีห้องเก็บของเล็กๆเพิ่มอีก1ห้องค่ะ เราก็สามารถเก็บของเก็บสัมภาระใดๆไว้ในห้องนี้ได้เลยนะคะ และตรงนี้ค่ะเป็นห้องน้ำที่อยู่บริเวณของห้องนั่งเล่นนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเรามีแขกมาหรือมีเพื่อนมาก็สามารถเข้าจากตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องเดินเข้าห้องนอนใหญ่ของเราค่ะ อีกจุดหนึ่งที่กว้างขวางไม่แพ้กันค่ะ นั่นก็คือบริเวณของระเบียงนั่นเอง โครงการให้ระเบียงมากว้างมาก สามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ หรือจะนำเก้าอี้เล็กๆ โต๊ะเล็กๆ มาตั้งวางแบบจิบชาแล้วก็ชมวิวเมืองไปด้วยยังได้เลยค่ะ หากต้องการเข้าเยี่ยมชมโครงการ Ideo Rama9-Asoke สามารถติดต่อเฟิร์นได้เลยนะคะ เฟิร์นจะเป็นคนดูแลพาชมโครงการด้วยตัวเองค่ะ จริงๆจะบอกว่าห้องตัวอย่างยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ แต่ขอต่อในคลิปถัดไปค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ